สวัสดีครับ ฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองชัยนาทนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู การใช้วัสดุเหลือใช้ ครับ เอามาฟักไข่หอยเชอรี่สีทอง เดิมนี่เราเราใช้ฟักในกระดาษ พอดีมันมีปัญหาเพราะว่าพอเยอะขึ้นเนี่ย เวลาเราเขี่ยเนี่ยมันจะเขี่ยยากแหละเพราะว่า ไข่หอยมันมีเป็นจำนวนมาก มันจะทับกันไปทับกันมา เพราะว่าบางตัวเนี่ย มันก็จะฟักก่อน นะครับนี่ก็เลยดัดแปลงมาเอากระมังวางข้างล่างนะครับ แล้วก็เอาพัดลมมา มาวางแล้วเอาไข่เรียงไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเวลาเขาเป็นตัว นี่ก็เริ่มเป็นตัวแล้ว เพราะว่าเริ่มเริ่มสีเริ่มเป็นสีเทาแล้ว เดี๋ยวพอเขาเป็นตัวปุ๊บเขาก็จะตกลงไปในกระมังซึ่งมีน้ำอยู่แล้ว ซึ่งน้ำเนี่ยเรายังไม่ใส่เลยในทันทีนะเพราะเราจะดูว่า สีเขาเริ่มเปลี่ยนยังถ้าสีเขาเปลี่ยนไปแบบนี้ต้องต้องใส่น้ำแล้วนี่เมื่อก่อน ฟักในกระดาษพอมันเยอะเข้ามันเริ่มมีปัญหามันเขี่ยยาก นะครับนี่ก็บางทีก็เสียหายเหมือนกันนะพอหอยไปติดอยู่ตามกระดงกระดาษ ก็เลยแก้แก้แก้ใหม่เพราะว่าไข่มันเริ่มเยอะขึ้นมันไม่เหมือนตอนเมื่อก่อนเมื่อก่อนไข่ยังน้อยอยู่ ตอนนี้ก็เลยเอากระมังใส่น้ำไว้ข้างล่างเลยนะครับ ก็ช่วยแก้ปัญหาไปแล้วก็เอาพวก พัดลมเก่าๆนะครับมามาใช้เกิดประโยชน์เพิ่มเพิ่มใหม่ รู้สึกวิธีนี้ก็ จะสบายขึ้นหน่อย นะครับ เพราะว่านี่ดูลักษณะคือท่านนั้นเขาจะตกอยู่ในกระมังแล้วเดี๋ยวเราก็มาเก็บไปเทไปเทข้างนอก ครับแล้วก็น้ำใส่ใหม่ไอ้ที่เหลือมันก็จะตกออกมาเรื่อยๆ นะครับวันนี้ก็นิดหน่อยครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับวันนี้ก็สวัสดีท่านนี้ก่อนครับสวัสดีครับ